สวัสดีค่ะ รายการพักเบรกกับจันแรมสัมพันธ์วิวัฒน์นะคะ วันนี้อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ วันนี้นะคะดิฉันทำอะไรที่นี่ นัดท่านอธิการบดีท่านใหม่เอาไว้นะคะ ซึ่งท่านได้นั่งบริหาร หก เดือนแล้วค่ะ วิสัยทัศน์ท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวจะพาไปคุยกันนะคะ แล้วก็ไปชมความงามของสถานที่นะคะ เรามาจุฬาเนี่ย สิ่งแรกที่เห็นคืออะไรคะ ต้นจามจุรีค่ะ เชื่อไหมว่าคนที่มาที่นี่แล้วถ่ายรูปกับต้นจามจุรีเนี่ย ศิษย์เก่าเขาเห็นเขารู้เลยนะคะว่าถ่ายที่จุฬาลงกรณ์ ไปกันเลยค่ะ
ผ่านมานะครับตามยุทธศาสตร์ของเรา ในการพัฒนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งหกเดือนก็ทำอะไรได้ไปเยอะมากพอสมควรนะครับนะอันแรกก็คือว่าที่เราจะไปพัฒนาเป็นระดับนานาชาตินะครับอันนี้ก็คือเอ่อเราได้ดำเนินนะครับยุทธศาสตร์เชิงรุกนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็น proactive strategy ทั้งหมดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนานาชาตินะครับที่เราสามารถ collaborate กับมหาลัยระดับท็อปของโลกนะครับเข้าร่วมกันมากขึ้น นะแล้วก็ยุทธศาสตร์เชิงนะครับนะรุกนะรุกไปทางด้านช่วยเหลือสังคมก็ชัดเจนมากขึ้นเช่นกัน นะครับ ชัดเจนนะครับก็มีการ เชื่อมโยงนะครับแล้วก็ให้ ระดับเนี่ยครับนะที่เป็นพื้นเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ยนะครับได้มีการเชื่อมโยงนะครับกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิดสยามสแควร์ให้นะ คนพิการนะครับนะได้มีโอกาสได้มา เปิดพื้นที่ค้าขายหรือในอนาคตเราจะเปิดพื้นที่ให้เกษตรกรมาเป็นพื้นที่ค้าขายนะครับเรา สร้างถนนคนเดินให้กับกรุงเทพมหานครโดยเป็นถนนบรรทัดทอง แล้วก็มากกว่านั้นก็จะเป็นเรื่องของ นะช่วงลอยกระทงตามเทศกาลเราไม่ได้เป็นเทศกาลลอยกระทงแต่ให้นิสิตเนี่ยมีส่วนร่วม นะครับแล้วก็เปิดบูธนะครับสร้างกิจกรรมนี่คือการปลูกฝังจิตสำนึก ทางด้านวัฒนธรรมให้กับเยาวชนของคนไทยด้วยครับที่ผ่านมาเราจัดเยอะนะครับเราจัดเรื่องของ Social Impact เป็นที่พึ่งนะครับเราจัดหลายครั้งอย่างเช่นช่วงเกิดนะครับวิกฤตทางสังคมที่น่านน้ำท่วมเราก็เลยนะครับมีนวัตกรรมนะครับนะ ไม่ใช่แค่จัดอย่างเดียวมีนวัตกรรมที่สามารถนะครับนะ มีแท็กได้ช่วงนี้ถ้าเกิดน้ำท่วมแล้วก็คือเป็นการแก้ไขแต่เราจะเป็นเรื่องของการป้องกัน นะแล้วเราก็สร้างออกมาเป็นนวัตกรรมชัดเจนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เป็นที่พึ่งนะครับเวลาน้ำท่วมท่านทำอะไรได้บ้างนะครับนะเราจะต้องมีการป้องกันและการแก้ไข แล้วก็เรื่องของกรณีของปลาหมอคางดำเราก็มีนะครับจัดนะเสวนาอยู่เรื่อยนะครับว่าถ้าเกิดวิกฤตการณ์นี้เราจะช่วยเหลือทันทีแล้วก็เป็นที่พึ่งทางวิชาการที่พึ่งในการปฏิบัติตนให้นะพ้นจากภาวะวิกฤตทางภัยธรรมชาติด้วยนะแล้วก็เราก็จัดนะครับเรื่องของ เอ ไอ นะครับคุณแอนดรูเองเนี่ยนะครับบินตรงมาจากอเมริกานะครับบินมาเพื่อความรู้เรื่อง เอ ไอ ว่าทิศทางในการปรับตัวของการศึกษาเนี่ยอนาคตเป็นยังไงแล้วก็ที่พึ่งนี่คือที่พึ่งทางสังคม
ค่ะ
และที่พึ่งทางด้านความรู้ความคิดในปีหน้าเนี่ยครับ เดือนมกรานะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับ World Economic Forum นะครับก็จะจัดงานนะครับ Future of Job สองพันยี่สิบห้า นะเป็น Future Skill ที่ต้องการซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นจัดโดยจุฬาอย่างเพียงอย่างเดียวเราร่วมกับองค์กรระดับโลกคือ World Economic Forum นะครับมาชี้ให้เห็นว่าทิศทางอนาคตอ่ะคุณต้องพัฒนา skill อะไรบ้างคุณถึงจะสามารถสู้กับ เอ ไอ ได้
โลกของการศึกษาไม่ได้อยู่ในห้องเรียนแล้ว
ใช่ครับ เอ่องั้นโลกของการศึกษาไม่อยู่ห้องเรียนแล้วมันอยู่ที่ไหนเอ่ย นะมันก็
อยู่ทุกที่
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ทุกที่เลยจ้ะ
อ่าใช่ครับมันไม่อยู่แค่ในออนไลน์
ค่ะ
นะครับคนชอบคิดว่าเนี่ยเนี่ยความรู้ไม่อยู่ในห้องเรียนใช่ครับความรู้จริงๆแล้วอะนะไม่ว่าจะอยู่ทุกที่ตรงไหนนะครับทุกอย่างต้องวิ่งเข้าไปในสมองของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปไหนอะในสมองของคุณต้องเต็มไปด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่สังคมอุดมปัญญาเราอยากให้คนที่มานะครับข้องแวะกับจุฬานะครับนะมีนะสมองที่อุดมไปด้วยปัญญานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ชนะปัญญานะก็จะเกิดนะครับการเรียนรู้ทุกที่ไม่ใช่แปลว่าเรียนผ่านออนไลน์อย่างเดียวหรือเรียนผ่านห้องเรียนอย่างเดียวแต่เรากำลังเชื่อมโยงประสบการณ์นะครับนะมันเป็น intelligent lifeline เราอยากให้เส้นของชีวิตของคนเนี่ยนะครับเป็นเส้นชีวิตที่เอ่อเชื่อมโยงความฉลาดของคนได้
สรุป
ร่วมกัน
แล้วที่โรงเรียน
ครับจริงๆในจุฬาลงกรณ์ผมเขียนว่านะเป็นยุทธศาสตร์นะครับจุฬาลงกรณ์เติบโตรอบทิศโดยมีนิสิตเป็นศูนย์กลาง
มีนิสิตเป็นศูนย์กลางเพราะตอนนี้นิสิตเขาเป็นยังไงบ้างคะใน
จริงๆแล้วกิจกรรมช่วยเหลือสังคมก็ดีนะครับนะที่ผ่านมาเราก็คือนึกถึงนิสิตไม่นึกถึงห้องเรียนนึกถึงนิสิตเป็นเรื่องของแค่ นะกิจกรรมงานฟุตบอลหรือว่ากิจกรรมช่วยเหลือกับการเมืองจริงจุฬาลงกรณ์มีงานเยอะมากนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเยอะมาก
นิสิตนิสิตไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ
ใช่ครับแล้วก็อย่างเงี้ยคำเชื่อมโยงนิสิตศูนย์กลางแปลว่าที่พื้นที่สยามสแควร์นิสิตก็เมื่อก่อนไม่ได้ใช้วันนี้ได้ใช้ละ
อะไรบ้างคะ
อ่าเช่นที่เหมือนที่ที่เล่าไง
ค่ะ
งานลอยกระทงเขาก็ไปเปิดบูธนะครับ
ที่สยามสแควร์เลย
นะสามารถค้าขายได้ใช่ที่สยามสแควร์เลยแล้วอนาคตเราก็จะปิดถนนให้เด็กนะครับมาสามารถค้าขายได้แล้วเราจะเปิด ซี ยู Shop นะครับสินค้าทั้งหมดเป็นสินค้าของเอ่อนิสิตด้วย
ของนิสิตเลย
ใช่ครับ
เปิดพื้นที่ที่ที่สยามสแควร์ให้นิสิตเข้าไปมีส่วนร่วมไป่
ใช่ครับ ใช ใช่
อาจารย์เขาย้อนไปถึงที่ที่ปิดสนามปิดสยามสแควร์เพื่อคนพิการผลเป็นยังไงตอนนั้น
ครับ ดีมากเลยครับก็คือเป็นครั้งแรกนะครับที่ คน มีความรู้สึกว่าสยามสแควร์ไม่ใช่พื้นที่แห่งการค้าขายแต่เพียงอย่างเดียวแต่เป็นพื้นที่สามารถนะครับเปิดโอกาสให้คนเนี่ยครับที่มีโอกาสน้อยในสังคมได้ ใช้พื้นที่นี้นะครับถ้าปณิธานนะครับของจุฬาลงกรณ์คือพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์ไม่เป็นพื้นที่ของคนในมหาลัยแต่เป็นที่สำหรับคนทุกคน
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เราก็เปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้สำหรับคนทุกคนอย่างแท้จริง
แล้วคำที่คนมักจะพูดว่าโอ้ยจุฬาเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่เยอะมาก
จริงครับเราเป็นพื้นที่ของเยอะมากเยอะจริงๆ
ค่ะ
<laughs> ไม่ปฏิเสธครับ
จริง จริงแต่ว่า
<laughs> ดังนั้นพื้นที่ที่เยอะมากเนี่ยเราจะจัดการอย่างไรต่างหาก
อ่า
คำว่าเยอะมากเนี่ยนะตอนนี้คำว่าเยอะมากแล้วไป อออยู่กับใคร
อ่า
นะครับนะเรามีพื้นที่ตอนนี้อยู่กับใครส่วนมากพื้นที่ของเราเราเยอะมากแต่ที่ผ่านมาเราให้ให้เช่าหมดเลย
ค่ะ
พอให้เช่าเป็นนะสามสิบปีสี่สิบปีมันก็กลายเป็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา
ตอนนี้ปลอดหมดแล้ว
อ่าเราเป็นไม่หมดครับเพราะเราเป็น landlord เราเหมือนกับว่าเป็นเออ
เจ้าของที่ดิน
ใช่เจ้าของเช่าเจ้าของที่ดินแล้วให้เช่าแต่วันนี้เราถึงเวลาแล้วถ้าเราให้ใครเช่าเราต้องทำพันธกิจพันธสัญญาของคนเช่าใหม่ว่านะคุณต้องให้นิสิตของเรามีส่วนร่วมเช่นนะถ้าคุณเปิดห้างเราอาจจะต้องขอนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยขอพื้นที่เปิดฟรีให้สำหรับนะเยาวชนเนี่ยนะได้มีโอกาสไปแสดงออกในพื้นที่ต่างๆเราจะไม่เป็นห้างสินค้าที่เป็น another department store อีกต่อไปนะครับไม่ใช่อีกห้างหนึ่งแต่เราเป็นห้างที่มีเอกลักษณ์มี
อืม
business model ที่ไม่เหมือนที่อื่น
ตอนนี้มีมีบ้างบ้างหรือยังคะที่ว่าให้นิสิตเข้าไปหรือว่าจะเริ่มในยุคของอาจารย์เลย
จริงๆที่สยามสแควร์เราก็เริ่มแล้วนะครับตอนนี้เราหาที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่สยามสแควร์ก็ดีนะครับเป็นพื้นที่ของจามจุรีสแควร์ก็ดีนะครับเราก็จะกลายเป็น learning space ของนิสิตทั้งหมดระดับคณะก่อนหน้านี้นะครับที่คณะบัญชีนะครับเหล่านี้เราก็เป็น learning space มาพอสมควรแล้วนะครับดังนั้นในอนาคตต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาตรงนี้ให้มันมากขึ้นนะครับแล้วก็ในปีใหม่ที่เกิดขึ้นนี้นะครับเราคงจะมีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจแล้วเราจะเห็นว่าพื้นที่ที่เยอะของจุฬาลงกรณ์นะครับนะแต่ว่านะครับนะกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกจับจองโดยนะองค์กรและก็สถาบันอื่นเต็มไปหมดเนี่ยเราจะพยายามนะครับดึงกลับมาให้เป็นพื้นที่นะคืนสู่ชุมชนให้มากขึ้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของดึงกลับมาถ้าเกิดมันเราปล่อยให้เช่าสิทธิ์ไม่ใช่ของเราแล้วพอสิทธิ์ไม่ใช่ของเราเราทำอะไรไม่ได้ดังนั้นต้องกลับมาเป็นสิทธิ์ของเราแล้วเราถึงจะหยิบยื่นสิทธิ์อันเนี้ยให้กับเลยครับประชาชนได้ครับ
ค่ะ แล้วแถว
เอ่อต้นจามจุรีนะครับที่เรารวบรวมมาได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับนะเรามีถึง สองพัน สามพัน ต้นทั้งหลายเนี่ยนะครับแต่จะมีเราจะนับอย่างไรนะครับเราปลูกมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับเราปลูกมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับของเดิมเนี่ยนะครับอาจจะมีเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยแต่ตอนนี้เราปลูกเรื่อยๆนะครับเราถ้าจะถามผมนับกี่ต้นเนี่ยนะครับคงอาจจะตอบได้ว่าเอ่อนับไม่นับไม่ถ้วนไม่ใช่นับไม่ได้นะครับเราไม่อยากเรียกว่านับไม่ได้มันคือการนับไม่ถ้วนซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของแค่จุฬาลงกรณ์นะครับแต่พื้นที่ในเมืองนะครับถ้าคนถามว่าพื้นที่ใจกลางเมืองของ กรุงเทพมหานครคืออะไรคงตอบได้ง่ายๆเลยนะครับว่าพื้นที่แถบสยามแถบจุฬาลงกรณ์นี่แหละ
ค่ะ
ดังนั้นการเป็นพื้นที่สีเขียวคงจะไม่เป็นการทำประโยชน์ให้กับนะชาวจุฬาเท่านั้นแต่เป็นการนะครับสร้างคุณค่าให้กับชาวกรุงเทพมหานครและที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับเป็นเกตเวย์สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาในจุฬาลงกรณ์ด้วยครับ
ก็จะมีแต่ละต้นจะมีชื่อติดอยู่ตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันเย็นด้วยอ่ะมีต้นไม้การมีต้นไม้เยอะๆเนี่ยมันเย็น
ครับใช่ครับแต่ว่าคราวนี้เราจะ ต้นไม้ถ้ามีความหมายว่า บรรยากาศดีแล้วก็เย็นคำถามคือเราจะเชื่อมโยงต้นไม้กับความรู้ได้อย่างไร นะวันนี้นะเราอาจจะมีคลาส outdoor ที่ไปนั่งเรียนกันใต้ต้นไม้แล้วโดยมีครูสอนแล้วก็พูดคุยกันเป็นการเสวนานะครับนะถ้าเกิดช่วงธันวาอาจจะทำได้เพราะมันไม่ร้อนมากนักปัญหาประเทศไทยคือไม่ใช่เรื่องกรีนอย่างเดียวนะถ้ากรีนอย่างเดียวเหมือนต่างชาตินะครับก็นั่งกันใต้ต้นไม้นอนกันก็คงมีความสุขดีแต่อากาศที่มันร้อนเนี่ยมันทำให้ความเป็น สดชื่นเนี่ยนะครับมันมันด้อยลงนะงั้นวันนี้นะครับในช่วงเราต้องหาช่วงจังหวะช่วงฤดูกาล
ค่ะ
นะเอ่อเพราะดังนั้นนะครับคงจะไม่ใช่เป็นพื้นที่ร่มรื่นแต่เพียงเดียวเราอยากให้เป็นพื้นที่นะครับที่คนเนี่ยเคยเห็นไหมมานั่งอ่านนั่งอ่านหนังสือใต้ต้นไม้เดินจูงสุนัขใต้ต้นไม้แล้วมันคือการสร้าง community
ค่ะ
นะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามมันคือพื้นที่แห่งความสุขมันเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ทั้งหมดครับ
จุฬานี่คือแบบปกติแล้วคนเข้าออกได้ ไม่ได้ตรวจบัตรอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้ตรวจครับนะไม่ได้ตรวจครับเพียงแต่ว่าเออบางทีนะครับพื้นที่เวลาคนรถติดก็ใช้ทะลุข้ามไปไปเป็นทางลัดได้ นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่อมีการมานั่งตรวจอะไรแต่อย่างใดแต่เรามีกล้องนะครับคอยดูแลความปลอดภัยทุกพื้นที่ของในภายใต้การดูแลของจุฬาลงกรณ์มีระดับความปลอดภัยพอสมควรมากครับ
กี่ขวบ